วันนี้พร้อมหน้าพร้อมตากันดีนะ ขาดท่านผู้ชาญรูปเดียวนะ ติดโควิด ไม่รู้ไปติดมาจากไหนเหมือนกันนะ ถ้าพร้อมหน้าพร้อมตาอย่างนี้ได้ทุกวันนี่เจ้าวาดดีใจตายเลย นะ อยากให้เจ้าวาดตายเร็วๆต้องอย่างเงี้ยนะ เวลาช่วยงานช่วยการกันออกมาลุมช่วยกันอย่างเงี้ย นะ ช่วงนี้เป็นช่วงเตรียมงาน นะ วันนี้คงต้องช่วยกันปูพรม นะ อาสนะอะไรที่จะต้องไปเตรียมในงานเททองหล่อพระอย่างเงี้ยนะคงต้องเตรียมแต่วันนี้ละนะ ปัญหามีอย่างเดียวคือ ยางที่ อาจารย์แสงสม ถวายมาเนี่ยไม่พอให้ปูเนี่ย <laughs> หมดแล้วนี่ทำไงเนี่ย เดี๋ยวค่อยแก้ไขกันไปนะ ก็อย่าลืม ว่าเวลาทำงานอย่างเงี้ยนะอารมณ์ ที่เข้ามากระทบนะจะเยอะนะ นี่ของจริงนะ ที่เราฝึกกันมาเป็นเดือนๆเนี่ยนะหรือฝึกกันมาทั้งพรรษาเนี่ย นะตอนทำงานนี่แหละมันจะกระทบกระทั่งกัน นะ ก็เฝ้าสังเกตดูตัวเอง นะอย่านิ่งดูดายนะเวลาเราอยู่ร่วมกันแบบนี้นะ ให้เขาทำเราไม่ทำนี่ นะ เดี๋ยวจะไปนอนเขินอยู่คนเดียวนะ ขณะที่อารมณ์กระทบเนี่ยพอสังเกตดูจิตตัวเอง อะไรที่มันกระทบมั่ง นะความโลภความโกรธความหลงอันไม่เกินไปจากนี้ นะ มันอะไรกระทบเข้ามารู้ทันอะไรกระทบเข้ามารู้ทันเนี่ย นะฝึกจากการทำงานนี่แหละ เอาเข้าจริงแล้ว ไม่มีวัดไหนที่ จะไม่เตรียมอะไรเลยนะโดยเฉพาะช่วงงานกฐินนี่เป็นปกติอย่างนี้ นะโชคดีว่าปีนี้พระเราเยอะหน่อยนะได้กำลังช่วยกัน แบกช่วยกันลากช่วยกันขนอะไรพวกนี้นะ ต้องมี เตรียมต้นกล้วยต้นอ้อยอะไรที่เขานิยมกัน นะผลไม้รากไม้ที่จะต้อง นะ มาตั้งที่องค์กฐินด้วยนะแล้วก็ นะเครื่องเซ่นสรวงทั้งหลายนะ นะ บายศรีเทพบายศรีพรหมอะไรพวกนี้ที่เขานิยมใช้กัน นะในพิธีบวงสรวงงานหล่อเททองหล่อพระนะ อันนี้ก็ทำไปตามที่เขานิยมนะ พราหมณ์เราก็มีพร้อมแล้วนะทายกเรานี่แหละจะเป็นพราหมณ์เอง นะเชิญ เทวดาทั้งหลายมาร่วมอนุโมทนาบุญด้วยกัน นะ งานเททองหล่อพระแม้จะเป็น เททองหล่อพระองค์ น่าจะเล็กที่สุดเท่าที่เคยเทมาแล้วก็ตามเถอะแต่ว่า นะยังไงก็เป็น พระที่ เอาไว้เป็นพระประธานนะกราบไหว้บูชา นะเป็นพุทธานุสตินะ เราเองก็ไม่ได้นิยมเรื่องของความขลังศักดิ์สิทธิ์อะไรทั้งหนาหรอกนะ งานนี้ก็จะมี กลุ่มของไฟฟ้านะ เมื่อวานนี้ท่านไฟฟ้าจังหวัดมา ร่วมประชุม แล้วคงจะมีมาร่วมอีกหลายจังหวัดนะ ที่จะมาร่วมกัน ทอดกฐิน นะ แล้วก็ คงจะมีทีมของรายการคลิกใจให้ธรรมมาด้วยเพราะเป็นประธานหล่อพระอีกองค์หนึ่ง นะ คงจะมาเป็นรถตู้เหมือนกัน นะที่จะมา ร่วมเททองหล่อพระนะ ตอนนั้นก็จะมีโยมมาจาก ทั่วประเทศนะ หลายจังหวัดนะที่จะมาร่วมบุญกันทุกปีก็จะเป็นอย่างนั้นนะ อันนี้เป็นธรรมดา นะเพราะฉะนั้นถ้าเราอยู่ในวัดแล้วก็ ทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นิ่งดูดายอยู่นี่ต้อง ให้รู้สึกเลยว่า มันเคอะเขิน เอ๊ะทำไมเราเนี่ยอยู่ บุญกองอยู่ตรงหน้านี่ ไม่รู้จะคว้าเอาไว้อย่างเงี้ยนะ อย่างที่พระเจ้าสอนนะ คน ถ้าวางใจเป็นนะ แม้กระทั่งเศษอาหารที่อยู่ในจานสาดลงไปในดินด้วยจิตอันเป็นกุศลว่า นะขอให้เศษอาหารนี้ยังเป็นประโยชน์แก่ แมลงมดแมงอะไรทั้งหลายที่อยู่ที่ดินได้กินเป็นอาหารอย่างเงี้ยนะ ก็ยังเชื่อว่าเป็นบุญนะ เพราะฉะนั้นบุญนี่คว้าได้ทุกที่เลยถ้าเรา คิดที่จะทำนะ เพียงแต่ว่าถ้าเรานิ่งดูดายซะก็ ทำลายโอกาสของตัวเองแค่นั้นแหละ มันก็จะเหนื่อยอยู่ช่วงนี้นะช่วงเตรียมงานกฐินพอเสร็จงานแล้วก็ นะว่างละแค่นั้น นะ มันมีโอกาสที่จะ ไปทำบุญอะไรตรงไหนทำเพราะว่า โดยเฉพาะคนที่ นะเวลาภาวนาแล้วก็ไม่ได้เรื่องได้ราวอะไรเลยนี่แปลว่าเราไม่ได้มีบุญเก่าอะไรหนุนอยู่เลยนะ ตอนที่นี่ก็เลยทำทุกที่มาก่อนแล้วก็จัดแค่การเจริญภาวนาอย่างเดียวนะ บุญอย่างอื่นก็ไม่มี นะ แต่พอสังเกตดูแล้วก็ปรากฏว่าเอ๊ะ หลายคนพอชวนมาภาวนาไม่อยากมากัน นะพอชวนในสร้างนู่นสร้างนี่เอาทำ นะ แม้กระทั่งไปช่วยซ่อมแซมบ้านผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียงเนี่ยชอบแบบนั้น นะก็เลยทำมันทุกอย่างเลยทีนี้ นะเพราะว่ามีความรู้สึกว่า เราจะไม่ทิ้งกันไว้ กลางทาง นะ มันคนไม่มีบารมี ทางด้านที่จะภาวนาหรือยังไม่มีอารมณ์ที่จะภาวนาตอนนี้นะ ฉันยังไม่อยากไปมรรคผลนิพพานอะไรที่ไหนฉันยังอยากเวียนว่ายตายเกิดอยู่เอาก็ชวนกันทำบุญนั่นเอง นะเมื่อก่อนนี้ไม่เข้าใจทำไมหลวงปู่หลวงพ่อไปสร้างเจดีย์ องค์เป็นพันล้านร้อยล้านพันล้าน สร้างทำไมมาก่อนก็นึกตำหนิ สร้างทำไมน่าจะเอาเงินไปสร้างโรงเรียนสร้างโรงพยาบาลดีกว่า ไปช่วยเด็กยากไร้ดีกว่าอะไรเงี้ยนะเมื่อก่อนนะคิดอย่างนั้น ตอนเป็นพระหนุ่มๆนะ พอแก่ตัวแล้วถึงเข้าใจว่าคนมันมีหลายประเภทจริงๆถ้าชวนสร้างเจดีย์แล้วคึกคักดีชวนมานั่งสมาธิก็ไม่เอาเงี้ย นะ ก็เลย สร้างมันเข้าไป ในส่วนที่จะสร้างก็สร้างไปส่วนใครที่ นะ อยากจะภาวนาเข้ามาอยากจะมารักษาศีลก็มากันนะหรืออยากจะมาช่วย งานจิตอาสาอะไรอย่างอื่นนะใครมีโอกาสที่จะทำอะไรได้ก็เข้ามาแค่นั้นเอง นะ ก็ มันเป็นการได้ฝึกฝนตัวเอง นี่แต่ละคนฐานไม่เท่ากัน นะคุณภาพของจิตแตกต่างกันแน่นอนว่าต้องมีการกระทบกระทั่งกันอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นะ ล้วนแล้วแต่เป็นการฝึกตัวเองทั้งนั้น นะ ที่ไหนก็เหมือนกันนะวัดไหนก็เหมือนกัน นะไม่มีวัดไหนที่จะสามัคคีไม่ตำหนิติติงกันเลยอย่างเงี้ยนะ ไม่นินทาว่าร้ายกันเลยยังไม่เคยเจอนะ อย่าว่าแต่ในวัดนะที่ไหนก็เหมือนกันหมด นะอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา นะนี่ถ้าเราเป็นบัณฑิตนะมีเชื้อแห่งความเป็นบัณฑิตอยู่บ้างเนี่ยเราจะดูตัวเอง นะ แต่ถ้าเราไม่เชื่อแห่งความเป็นคนพาลก็จะดูแต่คนอื่นนั่นแหละ นะ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรา นะควรจะขวนขวายนะพัฒนาตัวเอง นะ บุญใหญ่คือการภาวนาทำไม่ได้ก็ทำบุญมันน้อยๆนี่แหละ นะกวาดวัดล้างห้องน้ำเก็บ ถุงพลาสติกอะไรที่ มันอาจจะถูกทิ้งไว้ขวดน้ำอะไรเงี้ยเวลาคนงานมาทำงานกันก็มักจะทิ้งขวดน้ำอย่าว่าแต่คนงานนะพระก็พอๆกัน เครื่องไม้เครื่องมืออะไรเอาไปใช้ตรงไหนกูก็ทิ้งไว้ตรงนั้นอันนี้ นี่เป็นเรื่องที่เห็นจนเป็นปกติ นะ อันนี้เราก็ต้องช่วยกันดูแล นะ ที่ดูแล้วกันของเรานี่องค์กรหน่วยงานของเราเนี่ยถ้าจะพูดถึงเปรียบเทียบกับองค์กรภายนอกนะ มีคนไม่กี่คนเนี่ยก็ยังดูวุ่นวายขนาดนี้ นะ องค์กรที่เขาบริหารคนเป็นพันเป็นหมื่นคนเป็นแสนคนจะสาหัสขนาดไหน นะนี่คือเรื่องของคน นะ ไม่ใช่วัตถุสิ่งของจับไปวางตรงไหนก็ นิ่งอยู่อย่างนั้นไม่ใช่ นะเพราะฉะนั้นยิ่งคนเยอะก็ยิ่งยุ่งอันนี้เป็นเรื่องธรรมดา จะยุ่งหรือไม่ยุ่งอยู่ที่ใจของเรานั่นแหละ นะ เข้ามากวนเราหรือเราใจเราไปกวนเขาเองอันนี้มันอยู่ที่ใจเราเนี่ยอันนี้ไปสังเกตดูใจตัวเอง นะ ถ้าเราเฝ้าสำรวจตรวจสอบดูตัวเองอย่างเงี้ยมันจะทำให้ นะจะทำอะไรที่ไหนยังไงก็กลายเป็นเรื่องของการภาวนาหรือเป็นเรื่องของการพัฒนา นะคุณภาพจิตของตัวเองให้มันดีขึ้นสูงขึ้นนะ เราเป็น สัตว์สังคมนะมนุษย์เป็นอย่างนั้น ยังไงมันก็หนีไม่พ้นที่จะต้องทำอะไรร่วมคนอื่นนะ ยกเว้นไปอยู่ในป่าในเขาคนเดียวไม่ยุ่งกับโลกเลยนะอีกเรื่องหนึ่ง แต่ตราบใดที่เราจะต้องอยู่กับคนเนี่ยยังไงมันก็ต้องกระทบ และพระเจ้าไม่ได้สอนให้หนี การกระทบพวกนี้ด้วยนะ สอนให้เราเรียนรู้ นะจากผัสสะทั้งหลายที่มันกระทบเข้ามาเนี่ย นะ รักษาใจเป็นกลาง ต่ออารมณ์เหล่านี้ได้ไหม นะ บางทีคนไม่เคยภาวนากับดูนิ่งสงบมากกว่า นักภาวนาซะอีกเนี่ยบางทีเป็นงั้น นะเพราะอะไรเพราะคุณชินกับการที่จะต้องอยู่ร่วมกับคนกับการบริหารคน นะกับการกระทบกระทั่งอะไรพวกนั้นมาพอสมควรแล้วอย่างเงี้ยนะ พวกที่อยู่เงียบๆคนเดียวพอออกมาสู่สังคมบางที ระเบิดเถิดเทิงไปเลยบางทีนะ เพราะอะไรเพราะไม่เคยอยู่ร่วมหรือไม่ค่อยได้เข้าร่วมกิจกรรมอะไรกับคนอื่นเขาอย่างเงี้ย นะอะไรกระทบหน่อยก็ไม่ได้อะไรกระทบนิดก็ไม่ได้เปราะบาง นะถ้าเป็นอย่างนั้นก็ต้องรีบ นะฝึกฝนตัวเอง เพราะอะไรเพราะว่าอารมณ์กระทบข้างนอกนี่ ต้องถือว่าเป็นเรื่องเล็กน้อยนะ ไอ้ภายในนี่สาหัสกว่าเยอะนะเวลาอกุศลมันทำงานเนี่ยมันปั่นป่วนไปหมด นะมันปั่นป่วนรวนเรวุ่นวายไปหมดนะเป็นอย่างนั้นนะ สภาพจิตจะเป็นอย่างนั้น นะก็ให้ไปสังเกตดูตัวเอง นะ ถ้าเราสังเกตดูตัวเองอยู่บ่อยๆก็จะทำให้ นะ เราไม่ไปหลง ติดอยู่กับอารมณ์ทั้งหลายที่มันกระทบเข้ามานะ ต่อให้เรานั่งอยู่ในห้อง นะ มันก็กระทบได้อันนี้เป็นเรื่องปกตินะมือที่ทำงานกับมือที่วางซ้อนกันอยู่บนตักเวลานั่งสมาธิมันก็มือเดียวกัน นะไอ้ขาที่เดินจงกรมอยู่ไอ้ขาที่เดินทำงานอยู่เนี่ย ยกโต๊ะยกเก้าอี้มันก็ขาเดียวกันนั่นแหละทำไงถึงจะให้ นะมันเป็นเรื่องของการภาวนาทั้งหมดหรือเรื่องของการพัฒนาตัวเองทั้งหมดนะอันนี้เป็นเรื่องที่ ต้องไปสำรวจตรวจสอบดูตัวเอง นะ ก็จะยุ่งๆเงี้ยจนถึง ทอดกฐินเสร็จ เททองหล่อพระเสร็จเมื่อไหร่นั่นแหละ นะก็เป็นเรื่องของการเก็บงานแล้วก็จบเรื่องแล้วทีนี้ นะ อันนี้ก็ต้อง นะ วัดใจตัวเองอะ เราสอบผ่านไหมนะ งานที่เราช่วยกันทำในแต่ละวันเนี่ยมันช่วยให้เราดีขึ้นไหม นะเข้มแข็งขึ้นไหมเงี้ยนะถ้ามันสอบผ่านได้ก็แปลว่าใช้ได้ ถ้าสอบตกก็แปลว่าใช้ไม่ได้ก็แค่นั้นแหละ นะ ก็คาดว่า กฐินปีนี้ฝนไม่น่าจะตกแล้วนะ อากาศก็ไม่น่าจะหนาวไปกว่านี้สักเท่าไหร่นะฮะ นะ ถึงวันทอดจริงๆก็คงจะยุ่งวุ่นวาย ปั่นป่วนไปทั้งวัดนะ สักครึ่งค่อนวันเนี่ยที่โยมมาทอดกฐินกัน นะ โยมมาตั้งโรงทานไหนจะขยะไหนอะไรนี่ยังไม่ได้เตรียมเรื่องของถังขยะ จุดที่จะให้ทิ้งขยะป้ายที่จะให้ทิ้งขยะอะไรเนี่ย นะทางเข้าห้องน้องห้องน้ำอะไรอีกเยอะเลยนะที่เรายังไม่ได้เตรียมเนี่ยนะ เดี๋ยวคงจะต้องแจกจ่ายงานกัน นะใครพอช่วยทำอะไรตรงไหนได้เนี่ยนะ โดยเฉพาะเรื่องของขยะนี่อยากจะให้ช่วย ทำยังไงให้มันดีขึ้นกว่านี้นะที่จริงเราพยายามที่จะพัฒนาเรื่องที่ทิ้งขยะ มาอยู่ทุกปีนะเวลามีงานทอดกฐินผ้าป่าเนี่ย เป็นปัญหา นะปัญหาก็คือคนมักง่าย ก็มักง่ายอยู่เหมือนเดิมนะกินตรงไหนวางตรงนั้น นะเป็นเรื่องที่แก้ไขไม่ได้นะเรื่องนี้นะ ต่อให้ถังขยะวางอยู่ข้างหน้ากูก็ไม่โยนใส่นะแปลกมาก นะกินตรงไหนวางตรงนั้นวางยัดตามใต้เก้าอี้มั่งอะไรเงี้ย ใต้เก้าอี้ใต้โต๊ะอะไรก็ไม่รู้ทิ้งเกลื่อนกลาด อันนี้ก็เป็นเรื่องของเราในฐานะที่เป็นเจ้าบ้านก็ต้องช่วยกันเก็บ แค่นั้นเอง จะอยู่เราจะไปแก้คนอื่นมันแก้ไม่ได้ก็แก้ที่เราเองนี่แหละนะ มันไม่สะอาดก็ทำให้มันสะอาดซะแค่นั้นแหละ แล้วก็อย่าไปคาดหวังจาก คนอื่น นะบางทีหน่วยงานโน้นหน่วยงานนี้มาอาสา เอาคนมาช่วยนะ ถ้าลูกพี่ยืนคุมอยู่ก็โอเคแหละแต่ถ้าลูกพี่ไม่ยืนคุมก็ มันก็ไม่ทำล็อกนะก็แค่นั้นนะ ก็ยังไงก็ไม่พ้นมือเราโดยเฉพาะคนที่อยู่ในวัดเนี่ยอันนี้ต้องช่วย นะต้องช่วยกันเก็บ นะช่วยกันทำ อะไรที่จะเป็นอุปสรรคปัญหา ในการทำงานนี้ต้องช่วยกันจัดการละ นะก่อนที่จะถึงงานกฐินเนี่ยนะฮะ นะให้มันเสร็จเรียบร้อย นะ ไม่งั้นก็จะยุ่งอยู่อย่างนั้นแหละนะก็เป็นโอกาสดีอย่างหนึ่งนะเวลามีงานใหญ่ๆ อะไรที่มันขาดตกบกพร่องก็จะได้แก้ไขให้มันเรียบร้อยขึ้น นะถ้าไม่มีงานใหญ่ก็ปล่อยเรื่อยเปื่อยเฉยแฉะนะ เป็นอย่างนั้น นะ วันนี้พูดแค่นี้เนาะเดี๋ยวเราสวดมนต์กัน